อ้าวสวัสดีเพื่อนๆ อะไรเหรอ วันนี้วันอะไร วันเกิดนายไง เราจะมากินเค้กวันเกิดกันนะ ขอบคุณนะนะ นะทุกคน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you กินได้เลย จะมีชีวิตอยู่ไหม ไม่มี คามือ โอ้ไม่นะมันคามือหนีไปแล้ว ต้องคามือตามโอ้ยเจ็บด้วย ไปนะ ไอ้เขียวไม่ ต้องเดจาวูตาม แหลกบ้องแหลก เฮ้ย พวกมึงรอดมาได้ไงดูสภาพตัวกูก่อน เอ๊ะ ดูข้าวโพด ดูไอ้ข้าวโพดก่อนสิ มองท้องฟ้า รถแดกยามเช้าต้อง ใส่แว่น เอารถแดกยามเช้ายังสีอยู่ ท่อ ถ้าได้ยินเสียงปุ๊บปุ๊บก็ ผมก็จะ ไม่ ไม่นะจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นหรือไม่ ต้องมาหา โอเค ไอเขียวมาแปลงร่างเป็น ร่างปีศาจแล้วไม่ต้องทุกคนหนีเร็ว เออ นี่คงน่าจะใช่ เออ เออเออทำไมฉันเปลี่ยนไปเนี่ย ไหนดูสิ ไม่กินหอมมันลูกอมแสดงฉันเป็นลูกอมแมว ฮะ มึงใคร มึงไงใคร มึงโผล่มาจากท้องฟ้า พระเจ้าเสกกูมา และรูป ใช่ และรูปด้านหลังนี่คือรูปอะไร ประเทศมึงไง กูก็อยู่ประเทศนี้ ประเทศที่อะไรล่ะ อิหร่านมั้ง อีควาย กูก็ไม่ได้เหมือนกันเพื่อน เยี่ยมเหมือนกันเลย ไม่ใช่อิหร่าน แล้วประเทศอะไร ไทยหรือเปล่า ไม่รู้ ถือว่าเราเป็นเพื่อนกัน งั้นเราต้องไปตามหาเพื่อนข้าตรงนี้ โอเค ไปด้วย ไปแล้ว คุณคิดว่า ไอ้โง่นี่จะหาเพื่อนเจอไหมครับ หมายถึงมึง หมายถึงเองเนี่ยแหละ เออ ลูกอมแมน โอ้ไม่ ต่อ ตึง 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 ใครกัน มันว่ากำลังนอนอาบแดดอยู่นะ ตอนอาบแดดก็บ้าแล้ว ตัวกูเน่าไปครึ่งหนึ่งแล้ว เออ ผมตอนนี้ไม่ค่อยสบายนะกล้อง บางครั้งก็ได้เสียงฮัดชิวมาก ชิวมาก เป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็ฟึดๆ เอากางเกงหมูกับรองเท้ามาใส่ให้กูทำไม โอ้ย ไปซะ ใส่ก็ได้วะ โอ้โห เอาให้กูฉายทำไมเนี่ย แก่ ฮะ ไม่ใช่แก่ ลือเลย แม่งกูไม่ใช่แก่ มันคือวิธีการรักษาวะ ใช่ ดูนี่ก่อน โซโลยังมาอยู่ข้างมันเลย อู้หู จะดาบไหม จะดาบไหม เออ แค่หมาดาบอีเนี่ย มีซอมบี้ด้วย คือเอเลี่ยน คิดว่ามึงเป็นเอเลี่ยนแล้วเก่า หรือ slow motion แล้วก็เตะก้านคอโอ้ยกัดตีนเต็มๆเลย อ๋อแปลงร่าง โซโลแปลงร่าง เออ โซโลแปลงร่าง What the fuck ว่าไง เฮีย โอ้ไม่ แล้วมีคนมาช่วยแล้ว โอ้ยกัดไข่ กูโดนกัดไข่ กลายร่างอีกแล้วโอ้ยลอยขึ้นฟ้าไปกับกูเลยอะ อะไรวะ โม ตัง เอเลี่ยนตายกันที่เรียบร้อยแล้วณบนท้องฟ้าไกลแสงไกลแล้วก็เห็นหัวใครบางคนที่ตอนนี้สลายไปเรียบร้อยแล้ว Happy birthday to you เอ๊ะ ตัวเย่แล้ว นั่นกระจายซะ แกไปไกลกัน ฉันคือมนุษย์ มนุษย์เอ๋ยยังไงล่ะ แสดงว่าแกฆ่าฉันเพราะว่าเอ๋อสินะ ตายแล้ว ตายเฉยๆนะ เฮ้ยไม่โดนไม่โดน ไม่นะ ไม่โดนอีก โดนหมวก ตาย มิด ด้าม เออตายสักที เยอะ ทันรับทันเว้ยอ้าทะลุมือ รับทันแต่ทะลุมือไปโดนหลัง เจ็บ เออ ยังไม่ตายหรอกนะมีเบื่อ ที่จะมาสืบทอดพลังใจเกเร อะไรกันวะเจ็บนะเฟ้ย ฆ่าเพื่อนลงไปหนึ่งนาย ต้องฉีดยาเข้ากับเข้ารูดาด หยุดเวลา ใครมันหยุดเวลาวะ ไม่รู้ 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 อ๋อ เต็มรูตูดกูเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย รูตูดกู โอ้ย อ้า รูตูดจอมพลัง โอ้ย เหี้ยนี่เด็กก็ตูดตูดตูด ฮะ เมื่อนั่นมันเพื่อนมันสินะ วางมีดไว้ เพื่อลบหลู่มัน แต่ฉันต้องเสกก่อนนะ
แม่ขโมยหนูกินด้วยนะ
เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว กูอยู่นี่ กูก็ฆ่าเพื่อนมึง เพราะมึงฆ่าเพื่อนกู กูไม่ฆ่าเพื่อนมึงอะ กูนี่ แล้วไงอะ โอ้ โอ้ เอ๊ะ โอ้ สโลว์โมชั่นแล้วก็ อ้าย ทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูก็ฆ่ามึง เพื่อนมึงฆ่ากู แล้วไง อ้าย
ไอ้แก่
มึงพูดว่าอะไรนะ
แก่
ไอ้แก่ จริงๆ มันไม่ได้แก่ อายุแค่ 8 ขวบเองเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย ใช้พลังเยอะเกินไปแล้ว กลายเป็นอีแก่ของแท้
กูมีหลายตัว โอ้ มา ครั้งนี้ไม่ใช่ Star Wars แต่เป็นสตาร์เอ๋อ และเราจะบอกว่าช่องเรามีคำพูดติดปากคือเอ๋อนะครับ บางคำก็พูดไม่ชัดด้วย ก็จะโชว์ชอยส์แบบนี้นะครับ อีซูกิ เอามองอุสเป็นไรมากไหมเพื่อน ไม่เป็นไร ดูนั่นก่อน แล้วกูกัดขาขาดแม่งเลยไอ้เหี้ย โอ้ย เจ็บ กัดขากูเหรอไอ้เหี้ย เออ นานี่ นี่มันทีวีแมน แต่ว่าทีวีแมนยังตอนแรกยังเจออยู่เลย ลำแสงพิฆาตดวงตา อ้าว เจ็บ ไอ้เหี้ย โอ้ย ดวงตา ตาย เดี๋ยวนะ เอ้ย โอ้โห บาโดโด เอ้ย เอ้ย มึงทิ้งอะไรวะเนี่ย เออ กลับมาแล้ว อี เป็นไรมากไหมเนี่ย เอาขาไม้จิ้มฟันออกไป เดี๋ยวพาเขาไปรักษาก่อน เดี๋ยวพาเขาไปรักษาก่อนนะ โอ้ไม่ เดี๋ยวเราสองคนรวมคนที่ขายอาหาร มันมาเต็มเลย มีคนมาช่วยแล้ว ไอ้เขียว นี่มัน ไอ้เหลือง แกเคยทำอะไรไว้กับข้า ข้ากลับมาแล้ว เออ อะ ไอ้เหลืองตัวนี้หายไปแล้ว ไอ้แก่อย่างข้าก็ต้องตายด้วยสินะ เออ แกทำเพื่อนข้าแบบนี้ แกโดนดีแน่ พลังไฟฟ้าแสนโวลต์ ไฟฟ้าแสนโวลต์ เป็นพลังแค่ไหน ไฟฟ้าแสนโวลต์ ใช้พลังยังไงวะ เพิ่งได้พลังมา ไม่รู้ อ้าว น้ำแข็ง ไปยังไงล่ะ โดนพลัง นี่มันไม่ใช่ไฟฟ้าแสนโวลต์ค่ะ นี่มันพลังน้ำแข็งของใครกัน หรือว่า ไม่ใช่ใคร แต่เป็นคนนี้เลยอะ นี่ เฮ้ย ไม่รอฉันเลยนะ ใครอะ บักแตงโมนะ ได้ บักแตงโม มึงมาจากอีกมิติหนึ่งเหรอ ใช่ เพราะกูใส่ชุดเกราะมาด้วย มันก็เลยข้ามมิติไม่ได้ ชุดเกราะเหี้ยนี่แหละ What the fuck มึงบักแตงโม กูเหลืองของมิตินี้ ส่วนไอ้เขียวล่ะ มึงเจอไหม ไม่รู้ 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 แต่ตอนนี้ผมจะหาเอเลี่ยนไม้จิ้มฟันอยู่
มึงด่ากูว่าไม้จิ้มฟันเหรอ อุ้ย
เป็นไรอะ
เออ
ก็ตายแล้วไง โอ้ย ส้นตีนเต็มหน้า ฉันเจอพลังน้ำแข็งขั้นสุดท้ายของไอ้บักแตงโม ต้องเย็นตายสิวะ โอเค เย็นตายเรียบร้อย เหือ เป็นยังไงล่ะ ขอโทษแล้วกันนะ กลับบ้านเก่าไปเถอะ ฮะ ยังไม่ตาย ลูบหัวหน่อยสิ เดี๋ยวก็ช่วย ระเบิด กระโดดก่อนแล้วก็ ปิ้ว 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 ไหนระเบิดมึง หัวหายเลย มันยังรอดชีวิตอยู่หรือไม่ ยังใกล้ตายอยู่ ลูกตาบอดไปข้างหนึ่ง จำเอาไว้นะ ตาบอดไปข้างหนึ่ง มันกับฟันร่วงเกือบหมดปาก มันหนีหายไปแล้ว มันขึ้นอวกาศไปแล้วเหรอ ฉีดยาให้มันก่อน ก่อนตาย เอื้อ ตายของแท้ จบแล้วครับ EP 1 เดี๋ยวนานเกินเกือบ 20 นาที